สวัสดีค่ะ พบกับพี่ LooKTAe และช่อง LooKTAe พาสนุกกันนะคะ วันนี้พี่ LooKTAe ก็มีเกมมาให้เด็กๆเล่นด้วยค่ะ นั่นก็คือเกมทายเสียงสัตว์ มีด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อ เกมนี้จะเป็นการทดสอบความรู้ว่าเด็กๆจำเสียงสัตว์ได้หรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ
ข้อที่ 1 เสียงที่ได้ยินต่อไปนี้คือสัตว์ชนิดใด โดยพี่ LooKTAe จะเปิดเสียงให้ฟังนะคะ เสียงมาค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ เฉลยค่ะ คือข้อขอไข่เสียงของสุนัข ข้อที่ 2 ค่ะ เสียงมาค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ เฉลยค่ะ คือข้อคอควาย เสียงของหนู ข้อที่ 3 ค่ะ เสียงมาค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ เฉลยค่ะ คือข้อกอไก่เสียงของนก ข้อที่ 4 ค่ะ เสียงมาค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ เฉลยค่ะ คือข้อขอไข่เสียงของช้าง ข้อที่ 5 ค่ะ เสียงมาค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ เฉลยค่ะ คือข้อกอไก่เสียงของลิง ข้อที่ 6 ค่ะ เสียงมาค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ
เฉลยค่ะ คือข้อคอควายเสียงของม้า ข้อที่ 7 ค่ะ
เสียงมาค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ
เฉลยค่ะ คือข้อขอไข่เสียงของแมว ข้อที่ 8 ค่ะ
เสียงมาค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ
เฉลยค่ะ คือข้อกอไก่เสียงของผึ้ง ข้อที่ 9 ค่ะ
เสียงมาค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ
เฉลยค่ะ คือข้อคอควายเสียงของหมู ข้อที่ 10 ค่ะ
เสียงมาค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ
เฉลยค่ะ คือข้อคอควายเสียงของเป็ด จบกันไปแล้วนะคะ 10 ข้อสำหรับ EP ที่ 2 เกมทายเสียงสัตว์ ส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ LooKTAe ทำคลิปใหม่ๆมาฝากเด็กๆกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย